ออกทางไหนวะเปิดประตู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  กูตายกูโดนแดกเลยเอาละครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม reanimal นะครับซึ่งคนสร้างเป็นคนเดียวกับ Little Nightmare นะฮะเกมผีที่เราคุ้นเคยดีก็ รู้สึกว่าตอนนี้จะเป็นแค่ตัว demo นะครับซึ่งเดี๋ยวเราต้องรอดูวันจำหน่ายเนาะว่าจะมาจำหน่ายวันที่เท่าไหร่เอาละครับเพื่อการเสียเวลาเดี๋ยวเราจะเข้าเกมดีกว่าซึ่งเกมนี้เป็นเกมเล่นแบบดูโอนะคือเล่น2คนเราเล่นเกมผีกันตอน 5:39 นะฮะ โอ้มี cutscene ด้วยว่ะ
เฮ้ยเพื่อนกูเพื่อนกูไอ้เพื่อนช่วยกูก่อน
ช่วยกูด้วยเพื่อนกูโดนฝัง รูแดง เฮ้ย ตื่นบนเรือปะ
อืม อ๋อ
เอาไม่กูเห็นคนเดียววะ ทำไมฉันเห็นฉันมีอยู่คนเดียว
รอป้าป้าโดนบิด
<laughs> เฮ้ยโมลองกดเดินหน้าเออว่ะตอนนี้โมอาจจะต้องบังคับตัวก่อนแล้วเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวอาจจะมีกูเข้ามาด้วย โอ้ อย่างนี้นี่เองมันเป็นจังซี่ มันต้องถอน
เออป้าป้า
ครับ
มึงต้องออกเข้าใหม่
ฮะ ทำไมอ่ะ
หลุด
หลุดเกมหรือจอยหลุดโอเค
จอยหลุด
ถอยเรือถอยเรือกลับถอยเรือกลับ
โอเค โอเคถอยเรือกลับมาก่อนมึงกลับมานี่ก่อนมึงกลับมานี่ก่อนอันนี้โมบังคับใช่ปะเฮ้ยโมหมุนโมหมุนโมขับดีๆถอยหลังนะถอยหลังนะถอยหลังครับเขาบอกให้ไปข้างหน้าครับ
เอาเหรอ
อ๋อคือตีวงก่อนใช่ไหมเมื่อกี้ตีวง
มันตีวงตีวง
อ๋อตีวงโอเค
นั่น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 
ตรงนี้จะเป็นทุ่นนะครับทุ่นบอกระยะ
เป็น
ต้องตามทุ่นไปปะ Use WASD to stir stir เลย ผมบังคับทิศทางตอนนี้เขากำลังสอนบังคับทิศทางอยู่ แต่ว่าเราไม่ต้องทำอะไรครับเราไม่ต้องทำอะไรครับให้เขาขยับไปครับให้เขาเป็นคนขับ ส่วนเราเป็นคนดูอะ
นั่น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 
ไม่
ไม่ยอม
ขอแบบเร็วๆได้ไหมครับเดี๋ยวเปิดให้ครับไม่ได้รีบนะแต่ I wonder if you know นะครับ
ไอ้ว่ามียูโน่
ตึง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  I wonder if you know how they live in Tokyo เฮ้ยมันเริ่มซูมแล้วเว้ยมันเริ่มแล้วเว้ย
เอาละเริ่มให้เห็นสถานที่แล้ว
เริ่มละดีนะกินแค่5 กิกอะไรกลางน้ำวะกูเหรอนั่นกูเหรอ กลางน้ำนั่นกูใช่ไหม
เอ้า แล้วตรงนี้วะป้าป้า
ขอโทษนะพอดีว่ากระโดดผิดท่าลงไปหน่อยกระโดดลงน้ำผิดท่าหน้าก็ทิ่มลง
ไป
ก็มันจุกไปหน่อย ดึงผมขึ้นได้ไหม
มานี่มานี่เร็ว ขึ้นมา
โอ้อืดพอดีอุ้ยนี่เป็นผู้หญิงซะด้วย
แกวิ่งว่ะ
ไหนวะเฮ้ยคิดจะทำอะไรอะ ไม่ได้นะแล้วเรามีตะเกียงได้ไงวะตะเกียงยังไม่มีไม่ใช่เฮ้ยจะถอดหน้ากากเหรอไม่ถอด อุ้ย
เฮ้ยโอ๊ยบีคอกูไอ้เหี้ย
โอ้ย
ช่วย
เอาเลยเอาเลย
เปิดมาก็ประทับใจละ
ที่มันทับฉากที่น่าประทับใจที่สุด
การเจอกันที่น่าประทับใจที่สุด
เฮ้ยเอามีซับด้วย
ฉันคิดว่าเธอตาย ฉันคิดว่าเธอตายแล้วสิ
เอาว่ะเด็กมันพูดได้ว่ะ
เอาว่ะภาคนี้แม่งมีซับโอเค
เอาว่ะไอ้แค่แบบ Little Nightmares นี่คือเด็กพูดไม่ได้เด็กนี่รอบนี้เด็กพูดได้
แล้วคนอื่นๆล่ะ ไม่รู้สิ
ไม่รู้
โอ้โห
โอ้ยเยี่ยมใหญ่ ไปเลย
ป๋าโมตะลุยนะฮะ เกมนี้มีชื่อว่า reanimal เฮ้ยโมเดี๋ยวตกน้ำเดี๋ยวตกน้ำอีกรอบ อ๋อหมุนตัวได้โมหมุนตัวได้ นี่หมุนตัวเลยนี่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 ผมเป็นตัวข้างหน้า นี่หมุนตัวเลยนีบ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 นี่นี่นี่ส่องไฟทั่วเรือ เอาครับเอาช่องแคบมะละกอไปแล้วครับ คือแบบ เฮ้ย อันนี้เราต้องขับดีๆนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวคุณจะพาผมตายนะครับคุณโม
โอ้ย
เดี๋ยวได้ตายจริงนะฮะรอบนี้ อ๋อใช้เมาส์กลางเพื่อมองรอบๆ โอเค คอยระวังหลบหินเราน่าจะมีหินร่วงมาแน่เลย
ก็รู้เนี่ยว่าจะมีหินร่วง
ครับโมไปเลย
ระวังดวงตกใส่นะเว้ย
ดวงตกใส่เฮียคนละตัวกันเลย
ไปซ้ายขวา
ขวาร้ายซ้ายอับปีไปขวา เอาละครับเอ้าสุดท้ายแล้วจะมาจบกันนี่หว่า
เอ้า ก็มาตรงนี้
ก็จะเลือกทำไมวะเนี่ย โมว่ามีอะไรใต้น้ำไหม
ก็ไม่แน่
เฮ้ยกระตุกกระตุกโหลดผีโหลดผีโหลดผีกระตุกกระตุกโหลดผีโหลดผีโหลดผีกระตุกอย่างนี้แปลว่ามีผี
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโลบีโลบี
โดนแล้วมึงโดนแล้ว
โดนแน่อะไรจุ่มๆมาข้างหลังเราอะ
โอ้ยเหี้ยโอ้โหโหลดแล้วเนี่ยหยุดก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่อย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ยมันส่องไฟอย่างนี้ได้เฮ้ยมันเอาแสงจาก ไฟฉายส่องไปข้างหน้าได้เดี๋ยว
เฮ้ยป้าป้าดูข้าง
เฮ้ยทุ่นอะไรอะ
ดูใต้น้ำด้วยนะมันมีอะไรหรือเปล่า
เออมีระเบิดข้างหน้าระเบิดปะไม่ใช่มันระเบิดใช่ไหม
อะไรอ่ะ เออทุนระเบิดทุนระเบิด
ขับดีๆนะ
หลบหลบหลบ
โอ้มี3-4ทุ่น สะกิดทีไปหมดเลยนะฮะตรงนี้ ครับเราจะค่อยๆไปนะครับโอ้โหเพลงมาละ ใต้น้ำมีอะไรไหมไม่มี
ขอโหลดก่อนขอโหลดก่อน
ให้มันโหลดผีกัน เฮ้ยแต่เกมทำดีอ่ะ ดีจริง
เออคอมกูรับไม่ไหวเลย
ระเบิดเวลา ฮะเราเข้ามาในเกาะแล้วเหรอ
อ๋อเราเข้าผ่านมาแล้วเราผ่าน
ช่องแคบมะละกอเอาละครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับผมแดเกรียมนะครับเราจะพามาบุกป่ามฤตยูกัน
แต่ตอนเนี้ย
วันนี้เราอยู่กับ คู่สี
เฮ้ยอะไรวะ
ทำไมมันซูมออกไง
อะไรยังไงอ่ะ
ไหนวะเฮ้ยบ้านเหรอ
โอ้โห นรกเลยล่ะ
กูว่าเจอแล้วล่ะกูว่าเจอของแท้ โอเคถึงแล้ว ลงครับไหนเขาลองเดินหน่อย W S D นี่ล็อกได้แต่โอ้โหที่ เฮ้ยกระเป๋าทำอะไรได้ปะเอ้ย E ได้ Interact ได้กดตัว E วิ่งวิ่งวิ่งโอ้โหเดชาวู what just the speed you before เปิดดิเผื่อมีอาวุธ
เปิด
มีไหมอาวุธอะ
ทุกกล่องโอ้โห
อ๋อมันเอามุมกล้องตามของโมนี่มาเอ้ยอะไรอะ โมเจอกุญแจ
กุญแจไง
โอเค
อย่าบ้าอย่าบ้า
เดี๋ยวเปิดหาอีกไหม อ้าวโมโมอ้าวโม Stay together เฮ้ยถ้าไม่ใกล้มันจะซ่าถ้าไม่ใกล้เพื่อนมันจะซ่ามันจะซ่าแล้วหมายความว่าอะไร
โอ้จะอยู่ได้ใกล้ๆกันด้วยโอ้โห
ถ้าไม่
ขาดกันไม่ได้นี่หว่า
ฟ้าดินแยกเราเท่าไรไม่ขาดกูจะโดนแดกพวกนี้กูว่าห่างเนี่ย
อย่างว่าแบบอย่างวะ
โอเคครับเดี๋ยวผมเปิดนะครับโอเคครับนี่กุญแจนี่แล้วเจอกุญแจบ้านแล้ว
เปิดเลย
ใจเย็นครับโอ้โหผลักเข้าไปเลยอ่ะ โอ้ย
เอ้ยเดี๋ยวป้าป้า
กดตัว C เรียกได้
อ๋อ
เออ F เป็นตะเกียงเอาของโมเป็นไฟแช็กของเราเป็นตะเกียง ไม่เหมือนซาดาโกะจังว่าตัวกูนะ
ของป้าป้าของป้าป้าจะสว่างกว่าเรา
แปลว่าห้ามห่างกันเลย
แสดงว่ามันต้องมีฉากหนึ่งต้องห่างกันนี่เนี่ย
อาจจะใช่โอ้โห
โอ้
ให้คนมีไฟแช็กนำ
สวัสดีไฟแต่ของแต่ละคนเลยเนี่ย
<laughs> ส่วนตะเกียงเดินตาม เฮ้ยซ้ายขวาปะ นี่ซ้ายซ้าย
โอ้ยจะติด
เฮ้ยโอ้โห กูตายไหมเนี่ยกูออกไปเนี่ยกูจะตายไหมเนี่ย
โอ้ยเหี้ย
ทางไหนอะเดินไปข้างหน้าเหรอ
คือไปทางไหนอะอ๋ออ๋อ
อ๋อนี่คันโยกคันโยกคันโยก นี่ดึงเลยคันโยกนี่ อ๋อปิดแล้วก็รีบวิ่งปะ
วิ่งอันไหนอะ
กดชิปวิ่ง
วิ่ง
แต่ของโมไม่รู้เอ้ยโมมันเปิดอีกรอบมันเปิดอีกรอบปุ๊บ
ไอ้ก็
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรโมนี่มีคันโยกมีคันโยก เดี๋ยวแป๊บนึงขอเดินขอหาปุ่มมันอะ รอหยุดเลย <laughs> เดี๋ยววิ่งเข้าไปโดนตาย ใช่จริงด้วยมันต้องรีบวิ่งไป กด control คือย่อ
อ๋อเนี่ยวิ่งวิ่งก่อนอันนี้โอเค
นี่กดตัว E ดึงท่อ อะโมดึงฝั่งของโม อ่า โอเคครับลงอุ้ยกับหนีบแขนกู
โอ้
F อ๋อเนี่ยเขาจะเริ่มสอนแล้วว่าให้ใช้อะไรมั่ง แต่เราดันเรียนรู้ไว เฮ้ยเสียงอะไร
รู้เสียงอะไร ตัวอะไร
ปิดไฟแช็กก่อนดีกว่า ปิดไฟแช็กก่อนเลยดีกว่าถ้ากัน ไอตัวไหลปะตัวไหลปะเฮ้ยตัวไหลปะ
ตัวอะไร
ใช่ไหมเฮ้ย ตัวอะไรตรงประตูเมื่อกี้ตัวอะไร แต่ลุงเขาปิดร้านแล้ว โอ้ยโอเคเฮ้ยตอบโอเคด้วยวะ
สำรวจสำรวจ
เอา ปีนขึ้นได้ครับ
ดันได้เออดันได้ป่ะดันได้ป่ะ
ไปนึงนะกำลังหามุมอยู่ ไม่ได้ปีนได้อย่างเดียว
เอาไม่ได้โอเค
โอ้ยเอ๊ะส่งขึ้นไปป่ะนี่ไง
แต่ว่า
E2 เนี่ยอ่ะโมดันแล้วขึ้นไป
นะ
ขอเกาะหน่อยอึ๊บ
แต่ผู้หญิงขึ้นมา
โอเค อ่ะโมกระโดดขึ้นมา
ปึ๊บ
โอ้โหให้ผู้หญิงดึง
ปึ๊บ
ผู้หญิงดึง นะครับ เอาละครับเกมก็จะดูยากๆนิดนึงสไตล์ Little Nightmare
เออ เท่เลยว่ะ
สไตล์ Little Nightmare ต้องมีแบบ แมนยูฮับพอน สิ่งกันด้วย เฮ้ยกดชิป
ปีนอิงขึ้นอ่ะแบบแข่งกันปีน
ไม่
แข่งกับปีนใช่อันนี้ ท่ออีกแล้วเหรอเอ้ยอะไรนะท่อ
โนมเหรอ
เธอกลับมาไม่เพื่อนเรา New You Wood เธอควรจะหนีไปนะ
ภาพหลอนไหมเนี่ย
ไม่น่าใช่น่าจะตัวจริงเพราะเพื่อนเราโดนจับอยู่ เรามาช่วยเพื่อน แล้วบอกว่า
ก็ไม่ได้ตัวใหญ่เหี้ยอะไรมันก็รอดมาดิวะ
มันบอกว่าเราไม่ควรอยู่ที่นี่ เราควรหนีไป
กูก็ไม่ควรมาเลย
แต่กูไม่ควรมาช่วยมึงเลยกูน่าจะหนีไป แล้วเนื้อเรื่องจบคือกูโดนเกชาจับไปกินต่อไปนะ ประตูปะ เนี่ยประตู เฮ้ยมาเร็วมาเร็วมาทางนี้ เฮนูเข้ามานี่สิ เดี๋ยวโมดึงคันโยกเลยเหรอ
ดูลองดูก่อน
ดึง ป๊าบสับเข้าหัวไปทีนึง อะไรอะ
เอาอะเฮียมันรู้ตัวแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวนะมีจออะไรอะ คืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ แอบเหรอ น่าจะต้องออกไปปะเราเปิดเครื่องแล้ว
นะ
ทำไงวะยอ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 นี่เอายอยอยอ อ๋อเก้าอี้
ใช่กุ้ย
อ๋อนั่งได้ แล้วไงต่อ แล้วให้กูนั่งทำไม
ก็เมาส์
โอเคครับเปิดประตูครับ ไป อ๋อเราต้องรีบวิ่งอย่าให้ตกรู โอเค บ้า อ๋อเราต้องหมุนป่ะต้องหมุนแล้วก็ให้มันหยุดป่ะ
เออ
สุกุนานะ
ไม่ใช่กระโดดลงไปป่ะ กูปิวเลย
เฮ้ยอ๋อคันโยกตรงนั้น
ใช่แต่เราต้องข้ามไปฝั่งตรงข้าม
เอ๊ะ อันนี้ไง
อ๋อนี่ไงทำไมเราไม่ดูกันวะ เฮ้ย เอาละครับ อ๋อนี่ อาโมขึ้นไปรอบนี้
อึบ
อึ๊บ โอเคกระโดดอึ๊บ อื้อเชื่อ โยยโยยโยยอื้อเชื่อ อ๋อแล้วก็จับไว้โอเคแล้วก็ลงทางนี้ เดี๋ยวนะ
เยอะเยอะเยอะ
ถ้าเราปล่อยมันจะ <laughs> แปลว่ากูห้ามปล่อยใช่ไหมอ๋อโมต้องไปดันไอ้นี่เหล็กฝั่งตรงข้ามเห็นปะฝั่งขวา เห็นปะโมปีนขึ้นไป มันจะมีเหล็กเห็นปะที่มันตั้งงานเลยขวาสุดอะ
นะ
นั่นซ้ายไปขวานั่นแหละเห็นปะมันจะมีเหล็กตั้งอยู่
ขวา
นั่นแหละผลักลงมา ต่อทางเชื่อมจิต เชื่อมจิตเชื่อมใจนั่นแหละผลักลงมาอย่าผลักตัวเองลงไปนะ ผลักแค่ไม้นะ นั่นแหละตรงนั้นแหละโมนั่นแหละ ผลักได้ไหม
เฮ้ยไม่ไปผักวะ
โมเดินถอยหลังมาหน่อยไหม มันชิดไปปะ เล็งให้มันดีๆ ดูดีดูดีหรือว่าต้องไปวะหรือว่ากูต้องไป แล้วกูปล่อยไงเนี่ย
ถ้าปล่อยไม่ได้ประเด็นก็คือติดที่เราเลยแหละ
แป๊บนึงนะตะกี้กดปล่อยอ่ะปล่อยได้หรือว่าเราต้องพยายามวิ่งไป อ่ะโมดันได้ปะ
เนี่ยเหรอ ดันยังไงวะ
วิ่งชนได้ปะ
กดตัวเลย
นี่ไงเนี่ย ผลักได้ปะ ฟาดหัวกูตายต่อสรุปแต่ว่า
อ๋อกด มันต้องเรียนรู้กลุ่มหน่อยเอากลุ่มเราสับสนอยู่
ใช่ไม่เป็นไรค่อยๆเรียนรู้กันไปครับ นี่เปิดประตูโอ้โหห้องแม่งอย่างกับห้องบอสไฟ หากุญแจเหรอ เปิดตู้ได้ปะ นี่เปิดตู้ เฮ้ยกูเปิดเอาตัวอะไรออกมาเนี่ย กูเอาอะไรออกมาเนี่ย
กลัวอะไรเนี่ย
อันนี้มีอะไรไหมไม่มีมีแต่แก๊สอะไรเนี่ยโอ้โห เฮ้ยโมโมได้เสียงอะไร
ก็ต้องกระโดดไป
ลุงครับกุญแจอยู่ไหนครับลุง เฮ้ยมันขยับปะ เร็วเร็วเร็วเสียงอะไรสักอย่างนี่เหมือนได้เสียงอะไรสักอย่างเหมือนลุงจะขยับ ปั๊บกูกระโดดวืด
โดด
เอ้ย
เฮ้ยเหี้ย
กูว่าแล้ว
อึ๊บ
โอเค อ่ะดันลงไป
เอ้ยนี่ไง
เตะโอ้โหเจ็บเท้าแทน อ๋อกด control ลงได้เลยเหรอ
แม่ซื้อคอมใหม่ให้หนูหน่อย
เอาละครับเปิดท่อมุดท่อไปหาเธอไปโมไป
เออวันเกิดดีกว่า
เมษานะ
อืม ให้แม่ซื้อคอม
เฮ้ยเอ้ยได้มันแปลกๆว่ารูแปลกๆเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเราเพื่อนไปไหน
มึงไปทำไมวะ
ทำไมมันหนีกูอีกแล้ว
มึงก็หนีออกมาได้นี่
เออ กูวิ่งตามไหมกูเก่งด้วยเรื่องวิ่งตามเนี่ยมา
ไอ้มึ
อ๋อ
งมีปัญหาอะไรกับกูหรือเปล่าเนี่ย
มาครับมาครับโม โอ้โห
เพื่อนกูก็เก่งเกิน
มาครับปีนครับปีนฮึชบฮึชะฮึชะฮึชึบโอ้โหสุ
เฮ้ย
กูเข้ามุมไม้ก่อนเลย <laughs> กูเข้ามุมไม้ก่อนเลย
โชว์โชว์
เคียตัวยังใหญ่อะ
ไอ้กูไปอยู่ไหนเนี่ย
ไปแล้ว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 มั้ง
ไปแล้วใช่ปะ โอเค
โชว์
แต่กูว่านะกูว่าต้องวิ่งหรือเปล่า
รางรถไฟเรา
เราไม่เกี่ยว
ไอโชว์
ต้องตามแกเข้าไปปะวะ เฮ้ยงงเลยกูอยู่ทางไหนเนี่ย โอเคครับ ทางไหนเสียงอยู่ขวาปะ เฮ้ยประตู
แต่ตัว monster เมื่อกี้อะ
ตัวสูงมาก
พี่
กูกำลังจะพูดเลยว่า
โชว์ขับไปไร
ตัวมันก็ใหญ่นะมันจะเข้ามาได้ไงโอเคกูเห็นแล้ว
มันย่อเข้ามา
ไม่เป็นไรป้าป้าเราปกป้องตัวเอง
เฮ้ย มีร่องมีร่องโมมีร่อง
โชว์ตอนนี้กูได้เครื่องบินแล้วเว้ยโชว์กู
เปิดประตูไม่น่าใช่คำตอบ
โอ้
หาที่
โม
ยอยากเข้าประตูอ่ะ
ไปให้มึง
เข้าประตูไม่น่าใช่คำตอบ อุ้ยอะไรอะ มีอะไรตรงเนี้ยอะไรกระดาษเหรอเก็บมาได้อะไร เฮ้ยโมกดทำไม โอ้แล้วมันมุดเข้าไปได้ไงอ่ะ
ป้าป้าโมมองว่ามันคือการทะลุไปเว้ย
หรอ เฮ้ยอะไรที่ดูดซ่วมอาวุธเหรอกูได้อาวุธแล้ว
โอ้เลย
นี่ปะ
อย่าบอกนะอันนี้เหรอ
นี่ปะโมอันนี้ได้ อ่ะเปิดให้อ่ะ ไม่ใช่เปิดกูดูดอ้าว แล้วกูเปิดไง
อันนี้เปล่าอันนี้เปล่า
เออวะ
นี่ไง
เฮ้ยโมดูดเลย ดูดขึ้นมาดิอ่ะมาช่วยมา
อันนี้มันนี่เพราะว่า
โอเคมา เดี๋ยวช่วยอะไร อ๋อช่วยดูดมาเราช่วยดูดเอง
เอ้ย
โอ้
โดนจ้า
พระเจ้าพระสงฆ์เอากุญแจ
เออ
จะอ้วกเฮ้ยเดี๋ยวลองไปดูดิรู้สึกว่าเหมือนจะมีทาง เราต้องสังเขปดีๆ
โอเคเราออกเราได้กุญแจแสดงว่าเราต้องขายที่อื่น
ใช่ เฮ้ยรถราง
โอ้โอเคกูรู้แล้วกูรู้แล้ว
เฮ้ยแต่ฝั่งนี้มีทางไปต่อนี่โม
เอ้ย
เราต้องหาล้อมาประกอบปะ
อ๋อต้องหาล้อ
โหล้อไหนล้อเล่นได้ไหมอันเนี้ย <laughs> ขาดอีกล้อหนึ่ง อ๋อนี่ไงโมฝั่งนี้ไง
อุ้ยเหี้ยเมื่อกี้กูเจอโจทย์อันนี้กูจะเจอโจทย์ไหมเนี่ย
โจทย์ใหม่โจทย์กูโอ้โห กูว่าด่านนี้แหละ กูบอกเลยนะ
ป้าป้าใช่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  teaser เลยใช่อันนี้แหละที่
ใช่ไหม
มันไหลลงมา
สู้อาจารย์ไหลเอาละกระโดดนะฮะ
ใช่
ไม่ต้องไหลหรอกมันตากแห้งอยู่เนี่ยอันนี้อะไรอ่ะ
เนี่ย ตัวมันแห้ง
อันนี้แฟ้มอะไรอ่ะเดี๋ยวเก็บก่อน
นี่ไงไง อ๋อ save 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 มองว่ามันคือ
เอากูเก็บ อ๋อมันคือ save
save นะ
อ๋อนั่งเก้าอี้เพื่อ save
มองว่ามันต้องไปเอาในนั้นอะ
อืมใช่แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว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 
เอ๊ะ มีถังขยะถังขยะหมายความว่าไง
หยิบได้คืออะไร
ทุบได้อ่ะเฮ้ยอะไรกระป๋องอะไร
เออ
<laughs> หยิบกระป๋องได้ด้วย เอาแล้วไงกู เฮ้ย
เชื่อกูว่า
ว่าใช่ว่ามี
โมมองว่าไม่ดีว่ะ
เออใช่เฮ้ยมันกระดุกกระดิกอยากกระดุกกระดิกนี่ไงล้
ป้าป้า
อเคลี้ยงได้ อ่ะโมหยิบล้อละ
ป้าป้าวิ่งดีกว่า
หมอวิ่งแล้ววิ่งเลยวิ่งแล้วคุณติดอะไรอ๋อคุณติดอะไรโอ้โอ้โหไหลเร็วด้วยโอ้ไหลเร็วด้วย
วิ่งวิ่ง
โอ้โหโมโอ้ยทางนี้โมทางนี้ไม่ใช่กระโดดมาทางนี้มาทางนี้ กระโดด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 อ้าว อุ้ยอุ้ยอุ้ยบักด้วยโอ้ยโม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  ออกทางไหนวะโมเปิดประตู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  กูตายกูโดนแดกเลย
เทซ้ายซ้ายคิดว่าซ้าย
โอเคซ้าย เอานั่งกอดเลย กูตายเลยนั่งกอด
เฮ้ยเป็นตัวละครที่แบบนางกอดกันมาเป็นอ๋อเป็นพี่น้องกันหรือเปล่า
มันบอกว่ามาตามหาเพื่อน
ใช่ปะไม่ใช่พี่น้องดิ
โอ้เพื่อนวิ่งเถอะเพื่อน
ซ้าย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 
โอเคโอเคขวาก่อนขวาก่อนอย่าซ้ายฝั่งนี้มันจะไหลลงมามันจะไหลมาขวาก่อนวิ่งมาทางนี้กระโดดปุ๊บซ้ายดึง
แล้วซ้าย ซ้าย
ไปยาวซ้ายซ้ายไม่ใช่ขวานั่นขวาเอากูโดนชนเอากูอ่ะฮะ กูโดนอะไรไอ้กูโดนอะไรเดี๋ยวกูโดนอะไร
ป้าป้าดูตัวละครโมไม่ได้
ไม่ แล้วกูโดนอะไรตายอ่ะเมื่อกี้กระโดดมาตรงนี้ไม่ใช่เหรอ เฮ้ยหมูปุ๊บ
เขาโดน ไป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 
มันจะไหลไปอีกไหมวะ โอเคใส่ล้อไหนล้อเล่นเอาขึ้นไปโมไปเอาโมนี่ขึ้นไปนะปั๊มเลยโมไป
โมต้องอันไหนเนี่ย เอาโมนี่เอาไป
ไป
ป้านู้น
อ๋อคนละทางอ๋อไปยังไงวะ
เออ
ใช้ยังไงอะ
ขึ้นป้าต้องลงป้าต้องลง
อ๋อ
ไม่ใช่
อ่ะ
ป้าลงป้าลงกดลง
เอาลงอ๋อกดลงเดี๋ยวนึงนะกดลงปุ่มไหนวะชิบหายละ
กด S กด S ก็ได้กด S ดิ
F ไม่ได้วะ
S S S S
S อ่ะ
เดี๋ยว
ไม่ได้เลยวะโม
กดขึ้นลงอ่ะ
อ๋อได้ขึ้นลงขึ้นอ๋อขึ้นลงอ๋อโอเค
เนี่ย พร้อมกันเนี่ยพร้อมกันพร้อมกัน
อ๋อเข้าใจละเข้าใจละ อ่ะ โมขึ้นลง อ๋อโอเคเข้าใจละเข้าใจละ อ่ะโมลง ไปแล้วเราก็ลง
ป้า เออ
ไป อ๋อ โอเคโอ้โหทางแค่นี้กูยังไปได้เนาะ ปามับปามับ โอเค อึช อึช อุ้ยชัวให้ให้ให้อุ้ยชัวให้ให้ ทางแม่งน่ากลัวชิบหาย
เออเออ
อึช
เออ
อึชอึบ
เออ
กล้ามแขนขึ้นละ
เออ
จบเกมนี้ไปกล้ามแขนกูขึ้นละโอ้ยกระตุกกระตุกกระตุกโอ้กระตุกกระตุก เดี๋ยวปั๊มไป
บอกแม่ดีกว่าซื้อคอมใหม่ให้หน่อยแม่
เราต้องไปขวาปะ อู้ชนแรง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 ออกไงวะปล่อยปล่อยปล่อยตัวกูปล่อยโอเคปล่อยไม่ปล่อยตัวกูปล่อยอะถูกแล้วตัวกูเออ จะไปจับทำไมวะ โอเคครับโมกระโดดขึ้นไปอ๋อเรากระโดดขึ้นไป ยืดเชื่อ
โอ้อ๋อฉากนี้
โห เด็กแม่งโคตรสตรองเลยอ่ะโมขึ้นมา
อึ๊บ
ยืดเชื่อ
อีเซอร์เลย
ไปครับจุดไฟ นี่แค่ demo นะ เฮ้ย เอาซะอยากซื้อมานั่งเล่นเลย เฮ้ยมีบันไดเห็นปะบันไดมันจะแบบ มันจะเด่นๆเลยเห็นปะเห็นปะในแบบมันจะเด่นๆเลย
ไป
เด่นๆนี่แหละเฮ้ยเพื่อนเราบ้านนะข้างบนอ่ะ
มันชี้ทางเราเลย เออเพื่อนเราไอ้เขี้ยวหัวเหลี่ยมเอ้ยหัวเหลี่ยมหัวแหลม
อ๋อขึ้นมาโมขึ้นมา หัวแหลม
ไอ้แหลมมานี่ดิ
เปรี้ยวขนาดนั้นบอกเหลี่ยมได้ไง เพื่อน เอา
เออ
ยังไงอะเอาโม อ๋อประตูเอาประตูเหรอกูยังไม่เห็นประตูเลยเลย โอ้โห
เออไม่เห็นประตูเลย
มันเข้าใจได้เป็น demo ไง เราพอเข้าใจได้อยู่เป็น
มันแหลกโคตรๆอ่ะบอกเลย
demo โม lag มากเลยเหรอ
แหลกแหลกพอตัวแหละ
เฮ้ยอะไรอะไฟเหรอ
เราต้องแอบเปล่า
ใช่
เฮ้ยเราแอบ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 
ใช่ แอบตาม โอเคหันตูดออก มันไล่เก็บเหรอ วิเดี๋ยวนะ โมตรงโมมีหนังเหรอ มันต้องเช็คโมอะดิ
เฮ้ยเราอาจจะรอดก็ได้
แล้วเพื่อนกูแอบอยู่ในกระเป๋า
เฮ้ยเมื่อกี้เพื่อนเรานี่
อ๋อเพื่อนกูแอบอยู่ในกระเป๋าเหรอ ไปทางไหนวะกูต้องไปทางไหนเนี่ยออกข้างนอกเหรอ
ทางนี้นี่นี่ทางนี้มันออกไป
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
ให้แอบ แล้วค่อยเดินไป ระหว่างที่มันหาเพื่อนเราอยู่ ไม่เห็นกูหรอกใช่ไหม มึงไม่เห็นกูใช่ไหมมึงตอบให้กูชื่นใจทีมึงไม่เห็นกูใช่ไหมเมื่อกี้ โม
อยู่เฉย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 
ใช่เหรอโมใช่เหรอโมมันเช็คไม่ใช่เหรอโมมันเช็คไม่ใช่เหรอ มันเช็คไม่ใช่เหรอโม
ไอ้เหี้ยเช็คแบบนี้เหรอ
มันโคเช็คเลย แม่ง นึกว่าเห็นแล้วจะวิ่งไล่เลยไม่มันเช็คกันก่อนดีกว่า แปลว่าเมื่อกี้พอเช็คปุ๊บต้องวิ่งเข้าบนรถไฟหรือเปล่าวะหรือว่าต้องหมุนกล่องก่อนสักสองสามที อ้าวแล้วกูปีนไปไหนเนี่ยเอ้ยกูปีนไปไหนของกูเนี่ย ลง เดี๋ยวรอมัน
จังหวะเนี้ยเราวิ่งไปเลย
โอเค
มึงวิ่งมึงวิ่งเลย
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้โมเราไปไม่ได้เราไปไม่ได้
โอเค
เฮ้ยมึงเช็คอินกูตายดิ
ป้าป้ามาเลยมาเลยวิ่งมาเลยมา
ไปแล้วไหม ประตูเลยโมไปเลยโมไปเลยโมไปเลยขึ้นเข้าไปเอา โอเควิ่งไปทางไหนวะ
ป้าป้าวิ่งป้าป้า
ชิบหายทางกูไปทางนี้
เอาเหี้ย ป้าป้าวิ่ง
วิ่งวิ่งวิ่ง
ป้าป้าเราต้องออกจากรถไฟเหี้ยนี่หรือเปล่า
ใช่แต่ว่าเราออกทางนั้นไม่ได้ เฮ้ย ดึงคันโยกเดี๋ยวนะโมทีโพสทำไมโมดึงคันโยก ไป อุ้ย
ป้าป้ามันก็รู้ดิว่าเราอยู่ที่นี่
มันรู้ตั้งแต่มันวิ่งตามเราแล้วมันมา วิ่งวิ่งวิ่งโอ้โหโอ้โหไวโอ้โหไวเอาเพื่อนมาดิเอาอันนี้เอา
อุ้ยกลัวมาก กู
เอาวิ่งไปเอาปีนประตูโอเคโอเคกระโดดปีนขึ้นไปทางนี้ทางนี้ปีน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 แล้วปีนแล้วมันมาแล้วโอ้โหทีโพสไปเลยโอ้โห เอาหมด เอาเรียบร้อยโมเละเลย
ไอ้เหี้ย แล้วไปยืนคันโยกทำไมวะมันก็รู้ดิวะ
เกมมันให้ดีไงให้ทำไงอ่ะ เตรียมวิ่งนะฮะชนปุ๊บ
เอาวิ่ง วิ่ง
ปังลุงรู้แล้ว
ลุกลุกดิ
ลุกลงไปเลย
วิ่งเลย
ไปเลยกูรู้อนาคตแล้วกูโดนมาแล้วรอบนึงครั้งนี้กูจะไม่ยอมกูโดดนี่ตัวนี่ฟอร์มูล่าวันนี่การแข่งเนี้ยไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้เพื่อนมาดิ
เพื่อนก
โอเคออกทางนี้ออกทางนี้วิ่งไปปิดประตู
ู
เอาเพื่อนปิดไม่ได้ด้วยเอาบัสเอาลุงบัส ไอ้ลุงบัส ไอ้ลุงบัส ลุงบัสอยู่ในตู้ อุ้ยเฮ้ยมาแล้ว
โอ้ย
ลุงเอา กระโดดกระโดด เอา จบอย่างนี้เลยนะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะไม่ใช่เพียงเท่านี้หรอกเพราะมันมีอยู่แค่นี้ก็ถ้าตัวเกมหลักมาหรือว่าวางจำหน่ายแล้วก็เดี๋ยวอาจจะซื้อมาเล่นนะครับก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อืม
Subscribe นะครับแล้วกดกระดิ่งด้วยครับเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ ไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่
เหมือนเกมลิงอ่ะ
เหมือนเกมลิงใช่ เกมลิงอะไรวะ